สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันอังคารวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันอังคารในสัปดาห์ที่สี่เทศกาลธรรมดานะครับก็นำเอา บทอ่านจากบทความต่อต้านเฮเรติกโดยนักบุญอิเรเนโอพระสังฆราชนะครับในหัวข้อก็บอกว่าในพระคริสตเจ้าผลแรกของการกลับคืนชีพพระวจนะของพระเป็นเจ้าทรงกลับเป็นมนุษย์พระบุตรของพระเป็นเจ้ากลับเป็นบุตรของมนุษย์เพื่อที่จะรวบรวมมนุษย์เข้ากับพระองค์เองและจะทำให้มนุษย์เป็นบุตรบุญธรรมของพระเป็นเจ้า เราจะปลอดภัยพ้นจากความเน่าเปื่อยและความตายก็โดยการร่วมอยู่ในองค์ที่ไม่รู้จักเปื่อยเน่าหรือตายการร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันนี้จะเป็นไปได้อย่างไรถ้าพระองค์เองไม่ได้รับเอาสภาพของเราก่อนเลยจะมีวิธีอื่นใดหรือที่จะทำให้สภาพเน่าเปื่อยและรู้ตายของเรากลับสามารถเป็นบุตรบุญธรรมได้นอกจากถูกกลืนหายไปในสภาพไม่เน่าเปื่อยและอมตะของพระองค์เพราะฉะนั้นพระบุตรของพระเป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระวจนะของพระบิดาเป็นบุตรมนุษย์ด้วย พระองค์ทรงกลับเป็นบุตรมนุษย์โดยประสูติจากพระนางมารีเป็นบุคคลหนึ่งในเชื้อสายของมนุษย์ องค์พระผู้เป็นเจ้าเองประทานเครื่องหมายแก่เราในแผ่นดินนี้และในฟ้าสวรรค์เป็นเครื่องหมายซึ่งมนุษย์ไม่ได้ร้องขอเพราะเขาไม่เคยคิดฝันถึงสิ่งนี้ว่าจะเกิดขึ้นคือหญิงพรหมจรรย์ จะมีครรภ์และบังเกิดบุตรชายผู้ได้รับชื่อว่าเอ็มมานูเอลหมายถึงพระเป็นเจ้าประทับกับเราพระองค์เสด็จลงมาในโลกนี้เพื่อตามหาแกะที่หายซึ่งแท้จริงก็คือ สิ่งสร้างของพระองค์เองและเมื่อเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ทรงนำมนุษย์ที่ทรงไถ่มามอบถวายแด่พระบิดาพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นผลแรกของการกลับคืนชีพของมนุษยชาติเมื่อเวลาแห่งการลงอาญาและความดื้อดึงของมนุษย์จบสิ้นลงมวลมนุษยชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระวรกายนั้นก็จะกลับเป็นขึ้นมาด้วย ดังเช่นองค์พระผู้เป็นศีรษะได้ทรงกลับคืนพระชนชีพด้วยความช่วยเหลือของพระเป็นเจ้าร่างกายจะเติบโตข้อต่อทุกข้อและเส้นเอ็นทั้งหมดจะยึดติดกันอย่างสนิทแน่น อวัยวะแต่ละส่วนต่างทำหน้าที่สัมพันธ์กันอย่างดีและพระนิเวศของพระบิดาก็มีอยู่มากมายดุจเดียวกับร่างกายมีอวัยวะหลายส่วนพระเป็นเจ้าทรงเพียรอดทนเมื่อมนุษย์ตกในบาป เพราะพระองค์ทรงเห็นล่วงหน้าถึงชัยชนะซึ่งจะได้มาโดยทางพระวจนะ ความอ่อนแอปล่อยให้พละกำลังมีบทบาทเต็มที่ และเมื่อ ให้พระเมตตาและพระฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าเป็นที่ประจักษ์ ครับพี่น้องก็เป็น สิ่งที่นักบุญอิเรเนโอนะครับก็เป็นผู้ที่โต้แย้งกับพวก heretic พวก heretic ก็หมายถึงคนที่ เชื่อผิดๆในสมัยนั้นแล้วก็ต่อต้านพระศาสนจักรแล้วก็คัดค้านแต่ว่านักบุญอิเรเนโอนี่ก็ยืนยันและยืนหยัดนะครับในนี้หัวข้อก็บอกพระคริสต์เจ้าเป็นผลแรกของการกลับคืนชีพก็นำเอาการเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระเยซูเจ้านั้นมาเป็นหลักเกณฑ์ในการ โต้ตอบในการอธิบายความเป็นจริงว่าพระองค์คือพระเป็นเจ้าพระวจนะทรงรับเอากายนะครับเราได้ยินบ่อยนะพระวจนะทรงรับเอากายได้ยินมาหลายครั้งแล้ว ก็คือพระเป็นเจ้าเอง พระวจนะนั้นก็คือพระเป็นเจ้าคือพระบุตรพระวาจาของพระเจ้านะทรงรับเอากาย ก็เป็นข้อความเชื่อนะเป็นข้อความเชื่อเราก็บอกแล้วว่าเราพิสูจน์ แบบวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยคงทำไม่ได้เพราะว่าเรามีขีดจำกัดมีข้อจำกัดของความเป็นมนุษย์อยู่นะเราเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างมาเราจะไปพิสูจน์ผู้สร้างมาว่าเป็นยังไงมีธรรมชาติยังไงนะคงทำไม่ได้พระองค์สร้างมนุษย์ด้วยฤทธานุภาพในคำนี้ก็สำคัญแหละนะด้วยฤทธานุภาพของพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้น จึงต้องมาที่ความเชื่อต้องมาที่ พระพรและความเชื่อนี้จะเกิดขึ้น กับใครกับผู้ใด ก็เป็นเรื่องราวของผู้นั้นกับพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าจะประทานความเชื่อนี้ให้กับผู้นี้ผู้นั้นก็เป็นเรื่องราวที่เขาจะตอบรับสนองหรือไม่พระเป็นเจ้าก็จะไม่ได้บังคับหรือว่าไม่ได้ ทำผิดสัญญาของพระองค์พระองค์สร้างมนุษย์มาแล้วพระองค์ให้ให้อิสรภาพให้มนุษย์เลือกใช่ไหมจากดังที่ทราบแล้วตั้งแต่แรก ให้เลือกทำอะไรก็ได้ยกเว้นนะห้ามกินผลไม้ต้นหนึ่งในสวรรค์ตั้งแต่สมัยสร้างมนุษย์คู่แรกอาดัมเอวาแล้วก็ทราบแล้วแต่ว่ามนุษย์ก็ได้ทำผิดได้ทำพลาด แล้วก็ถูกลงโทษเราก็รู้แล้วและพระเยซูเจ้านั่นเองก็คือผู้ที่เสด็จลงมา พระเป็นเจ้าทรงรักมนุษย์แล้วก็ ปรารถนาที่ให้มนุษย์นั้นกลับคืนดีไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งก็จึงประทานพระบุตรคือพระเยซูเจ้าเสด็จลงมาในโลกนี้แล้วก็มานำมนุษย์มาสอนมาเทศมาชี้แจงมาทำแบบอย่างให้มนุษย์ดูว่าจะต้องทำยังไงนะจะได้ ไปเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าเราทราบดีนะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ย เราก็มีหน้าที่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนที่พระเยซูเจ้าสอนจิตอารมณ์ของพระองค์นะคือจิตอารมณ์ของความรักของการเจริญชีวิตกับผู้อื่น ที่ไม่ใช่ตัวเราเองเนี่ยอย่างดีด้วยจิตใจด้วยเมตตาดังที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำมาแล้วแล้วก็เป็นแบบอย่างกับเราวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้ทำหน้าที่ของเรานั้นอย่างดีดังที่พระองค์ทรงสอนทรงบอกและทรงเป็นแบบอย่าง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ